น้ำทะเลสีครามของท้องทะเลอันดามันที่เกาะพีพี หลายคนบอกว่านี่คือความฝันและเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ปรารถนาจะมาเยือนชายหาดที่มีความยาวกว่า หนึ่งพันเก้าสิบสาม กิโลเมตรของฝั่งทะเลอันดามัน ที่มีเรื่องราวใต้ท้องทะเลลึกลับน่าค้นหา ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่มีโอกาสได้รับรู้และเข้าถึงข้อมูลอย่างแท้จริง ในแต่ละวันมีผู้คนจำนวนมากใช้ประโยชน์จากท้องทะเลและชายหาดที่ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำประมงแบบล้างผลาญ การทำเหมืองแร่ในทะเล การทิ้งสมอในแนวปะการังหรือของเรือประมงและเรือท่องเที่ยว รวมทั้งการท่องเที่ยวที่เกินศักยภาพการรองรับของพื้นที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่ขาดการควบคุมจนทำให้ทรัพยากรในท้องทะเลได้รับผลกระทบและเสื่อมโทรมลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนหนึ่งอาจเกิดจากการขาดความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องที่เหมาะสมในการท่องเที่ยวทางทะเล และที่น่าเป็นห่วงคือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ขาดจิตสำนึกและความตระหนักในคุณค่าของทรัพยากรใต้ท้องทะเล
ก็จังหวัดกระบี่เนี่ยก็เป็น จังหวัดเกษตรกรรม แต่ก็เห็นว่าศักยภาพทางทะเลเนี่ยมัน มีศักยภาพสูงมาก การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่เนี่ยเมื่อ สิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็พัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งว่าเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก จังหวัดกระบี่จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอาจจะถึงยี่สิบกว่าล้านคนก็ได้เกาะพีพี นะครับติดอันดับสิบของโลก มีนักท่องเที่ยวมาจนกระทั่งแน่นมาก จุดประสงค์คืออยากจะสร้างอุทยาน ใต้ท้องทะเล นะครับ ประการที่สองเป็นบ้านปลาเป็นบ่อเกิดของปลาเล็กปลาน้อย ประการที่สามเนี่ยก็ คือส่งเสริม ทางประมง นะและก็ประการสุดท้ายนั้นเนี่ยซึ่งเป็นรายได้หลัก ก็คือดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาชมเรือใต้ท้องทะเล
นั่นคือที่มาของการจัดวางเรือหลวงท้องทะเลอันดามัน ณ บริเวณหน้าเกาะพีพีเล เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรือหลวงเกล็ดแก้ว เดิมเป็นเรือห้องเย็นสำหรับล่าวาฬ ต่อขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่เมืองอาเรนโดร ประเทศนอร์เวย์ กองทัพเรือได้จัดซื้อมาใช้เพื่อกิจการของกองทัพเรือ โดยใช้เป็นเรือส่งเสบียงประจำการในหมวดเรืออุทกศาสตร์ ทำหน้าที่ยานพาหนะในการสำรวจวางทุ่นกระโจมไฟ
เรือเกล็ดแก้วนี่เราวางปีห้าเจ็ดกำลังนะครับ ไป มันก็เราคงไม่สามารถจะทำได้หากขาดแล้วซึ่ง ความกรุณาความร่วมมือจากกองทัพเรือ การวางเรือนั้นนี่มันละเอียดอ่อนพอสมควร เพราะว่าเรือนี่มันมีอับเฉาใต้ท้องเรือหลายจุดด้วยกัน เพราะนั้นนี่ก็ ผู้ที่มา ดำเนินการวางเรือนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญคาดหวังของคนกระบี่เนี่ยนะครับมีสี่ประการด้วยกัน ก็คือเราหวังว่านี่ใต้ท้องทะเลของเรา จะสวยสดงดงามแบ่งเบาภาระของปะการังธรรมชาติ ประการที่สองเนี่ยครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลานะครับเพื่อชาวประมงของเรา ประการที่สามเนี่ยนะครับก็คือให้นักดำน้ำนะครับเข้ามาดำน้ำซึ่งเป็นรายได้หลัก ประการสุดท้ายเนี่ย จะสร้างกระบี่ให้เป็นเมืองที่สวยงามเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก เพราะว่าการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยมันเป็นรายได้ที่ ยังยั่งยืน
ถ้าเปรียบเทียบ ให้ให้เห็นภาพง่ายๆก็คือตอนนี้เนี่ย พื้นทรายว่างนอกแนวปะการังที่อยู่กลางทะเลเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับทะเลทราย ตอนนี้เรากำลังสร้างโอเอซิสให้กับทะเล เพราะฉะนั้นเรือเกล็ดแก้วเนี่ยทำหน้าที่หลายอย่างนะครับทำหน้าที่ในการอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนทำหน้าที่ในการ มีพื้นที่ผิวสำหรับ สัตว์ที่เกาะติดหรือสัตว์จำพวกปะการังเพรียงฟองน้ำหรือกระปังหาหรือว่าปะการังอ่อนสามารถมีพื้นที่ในการเกาะติดมันก็จะก่อให้เกิดระบบนิเวศขนาดย่อมๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในระบบนิเวศขนาดย่อมๆเนี่ยมันจะสร้างผลผลิตขึ้นมาผลผลิตที่เห็นชัดเจนก็คือบรรดาปลาที่มันว่ายอยู่ในมวลน้ำเนี่ยเมื่อมีปลาเล็กเข้ามาอาศัยเนี่ยนะครับแน่นอนมันก็ต้องมีปลาใหญ่เข้ามานะมีปลาใหญ่เข้ามาอาศัยกินปลาเล็กเป็นอาหารมันก็จะเกิดเป็นระบบนิเวศที่เกิดเป็นห่วงโซ่อาหารหรือว่าเกิดเป็นข่ายใยอาหารขึ้นในขึ้นในบริเวณเรือเกล็ดแก้วการจัดวางเรือเกล็ดแก้วลงบนพื้นทรายนอกแนวปะการังเนี่ยก็เป็นการสร้างโอเอซิสหรือว่าเป็นการสร้าง ความอุดมสมบูรณ์เป็นการสร้างระบบนิเวศใหม่ขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นครับ
ภายหลังการจัดวางเรือเกล็ดแก้วลงสู่ใต้ท้องทะเลอันดามัน บริเวณนี้ได้กลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด เป็นบ้านหลังใหญ่ให้ฝูงปลากว่า เก้าสิบ ชนิดมาอาศัยพักพิง แวะเวียนเข้ามาหากิน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคุณสมบัติที่ดีของแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลจะประกอบด้วยสองส่วน ที่สำคัญคือพื้นผิวที่เพียงพอและช่องโพรงที่มีความซับซ้อนบนพื้นผิวของเรือเกล็ดแก้วที่เป็นที่ยึดเกาะของสัตว์ทะเลต่างๆ อาทิ เพรียง หอยนางรม ฟองน้ำ กะละปังหา ปะการังอ่อน ปะการังแข็ง มีฝูงปลานานาชนิดที่เข้ามาหากิน ในมวลน้ำเหนือลำเรือ ฝูงปลากลางน้ำ เช่น ปลากระมง ปลากล้วยหางเหลือง ว่ายเวียนเพื่อหาอาหาร ได้แก่แพลงก์ตอน สัตว์และฝูงปลาขนาดเล็ก ในบริเวณตัวเรือและพื้นผิว กลุ่มปลากระพง ปลาเก๋า ปลาสลิดหิน และปลานกขุนทองชนิดต่างๆ ว่ายเวียนรอบๆ เพื่อหากินลูกปลาและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก ที่อาศัยอยู่ในซอกหลืบเล็กๆ บริเวณพื้นผิวเรือ และในบริเวณที่มีความซับซ้อนของตัวเรือ ปลาสิงโตผู้ล่าที่น่ากลัวจากพิษที่เคลือบอยู่บนหนามในครีบที่สวยงาม ว่ายพักอย่างช้าๆ เพื่อออกหากินปลาขนาดเล็กและสัตว์น้ำอื่นๆในเวลากลางคืน ขณะที่หอยนางรมขนาดเล็กที่มีอยู่เป็นจำนวนมากบนพื้นผิวเรือ ก็ได้กลายเป็นแหล่งอาหารอันโอชะของฝูงปลาปักกระเป้าหนามทุเรียนที่อาศัยอยู่รอบบริเวณตัวเรือ รูปแบบความสัมพันธ์ต่างๆของปลาและสัตว์น้ำจะยังคงมีการพัฒนาต่อไปจนสถานที่แห่งนี้กลายเป็นระบบนิเวศใต้ทะเลแหล่งใหม่อีกแห่งหนึ่งที่จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลในจังหวัดกระบี่ ปลาและสัตว์ทะเลเหล่านี้จะเป็นพ่อและแม่พันธุ์ของสัตว์น้ำที่กระจายออกไปในแหล่งอาศัยอื่นๆเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลต่อไป
ลักษณะของเรือเกล็ดแก้วนี้ก็คือมันเป็นที่เอ่อเขาเรียกว่าดำน้ำแบบผจญภัย คนที่ลงตรงนั้นต้องเป็นระดับ advance ขึ้นไป ก็มีการดำน้ำเข้าไปในใต้ท้องเรือในห้องเครื่องห้องครัว แล้วก็ในชั้นต่างๆ ห้องโถง อ่าหัวเรืออะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นที่ดำน้ำที่ adventure อีกอย่างหนึ่งผจญภัยนักท่องเที่ยวพอใจมากครับตรงนี้ผมคิดว่า ก็คือลงไปแล้ว มันก็มีปะการังขึ้นมาเยอะ แล้วก็มีปลาที่อุดมสมบูรณ์มาก เมื่อก่อนที่ตรงนี้เป็นทะเลทรายท้องท้องทรายเฉยๆพื้นทราย แต่ตอนนี้พอหลังจากที่มีเรือลงไปตั้งอยู่ ก็มีปะการัง ใหม่ๆแตกขึ้นมาแล้วก็มีปลาใหม่ๆเข้ามาด้วยและปลาก็ตอนนี้ก็อุดมสมบูรณ์และตัวตัวใหญ่มาก
แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาเพื่อดำน้ำที่เกาะพีพี ที่เรือเกล็ดแก้วก็เป็นแหล่งดำน้ำยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับคำแนะนำบอกเล่าต่อกันปากต่อปาก นั่นเพราะความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ของฝูงปลาที่มีจำนวนมาก ชุกชุม ละลานตา และสัตว์น้ำนานาชนิด จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำจากทั่วโลก จะได้มาพบกับความท้าทายและความลึกลับที่น่าค้นหา
ใจของนักท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ทุกคนที่ไปก็จะมีความพึงพอใจสูงสุด เพราะว่าจุดดำน้ำจุดนี้จะมีเป็นจุดที่มีปลาหลากหลายมากมาย มีทั้งฝูงปลา และก็มีทั้งปลาใหญ่ที่มา หากินหรือว่าออกล่าในช่วงจังหวะนั้นด้วยครับ และความลึกก็อยู่ในที่พอดีสำหรับการดำน้ำด้วยไม่ลึกเกินไปของ อ่าของ limit ของการดำน้ำจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่มีความต้องการที่จะไปดำน้ำที่เกล็ดแก้ว บางคนเขามาอยู่ที่นี่อาทิตย์หนึ่งเขาก็ดำสองสามรอบก็มีครับ เพราะว่ามันไม่เบื่อครับ มีสิ่งมีปลาแบบว่าเขาเรียกหลากหลายสายพันธุ์ เอกลักษณ์ของเรือเกล็ดแก้วนี่ครับก็คือจะมีฝูงปลามากที่สุดในละแวกนี้แหละครับ ที่ลงไปแล้วจะเจอฝูงปลาเป็นแบบว่าเขาเรียกเป็นหมื่นตัวเลยครับ
มีนักดำน้ำจากทั่วโลก ปรารถนาที่จะมาดำน้ำที่เรือเกล็ดแก้ว ปีละหลายพันคน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การวางเรือเกล็ดแก้ว ได้มีส่วนช่วยในการลดภาระการใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวดำน้ำของแหล่งดำน้ำธรรมชาติ ทำให้นักดำน้ำได้มาดำน้ำสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ท้าทายและสวยงาม การดำน้ำในบริเวณเรือเกล็ดแก้ว จะลดผลกระทบ ลดความเครียดของปะการังและสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นว่าการดำน้ำแบบสกูบ้า โดยเฉพาะนักดำน้ำมือใหม่ๆ จะมีโอกาสแตะหรือสัมผัสปะการังจากการดำน้ำโดยไม่ตั้งใจได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในแต่ละปีแนวปะการังธรรมชาติในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม และมีกิจกรรมดำน้ำที่หนาแน่น จึงมีโอกาสได้รับผลกระทบจากการดำน้ำ สัตว์น้ำต่างๆในแนวปะการังอาจได้รับความเครียดจากการรบกวน เช่น การไล่จับถ่ายรูปของนักดำน้ำ การจัดวางเรือเกล็ดแก้ว เพื่อจัดทำเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ชีวิตสัตว์น้ำและพันธุ์พืชใต้ท้องทะเล จึงเป็นอีกหนทางหนึ่งในการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล อีกทั้งยังเป็นเสมือนแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำให้ได้มาสัมผัสความสวยงามใต้ท้องทะเลที่เรือเกล็ดแก้ว อุทยานการเรียนรู้ใต้ท้องทะเลจังหวัดกระบี่ที่เป็นความใฝ่ฝันและเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำจากทั่วโลกที่ปรารถนาจะมาชื่นชมและค้นหาความลึกลับท้าทายใต้ท้องทะเลอันดามัน